เรียกได้ว่ากระแสแรงต่อเนื่องนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะล่าสุดเพจดังได้สรุปโพลผลสำรวจ ศิลปินคนใดที่แฟนคลับอยากเล่นน้ำสงกรานต์มากที่สุดซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงครองความนิยมอันดับหนึ่งนะครับที่กลุ่มแฟนเพลงอยากเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุดนั่นเองครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านกันแล้วกันครับ เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนั่นก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์ 13 14 15 เมษายน 2568 แน่นอนว่าพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะสู้การสู้งานกันในช่วงตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี้นะครับก็หลายๆคนน่าจะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อที่จะไปฉลองในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยที่บ้านเกิดของตนเอง แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ากลับไปแล้วชนจังหวะที่มีหมอลำหมู่พอดีก็น่าจะได้ฟ้อนหมอลำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยถือว่าเป็นกำไรชีวิตในเรื่องของการกลับบ้านกลับภูมิลำเนาไปฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับ และแน่นอนว่าการเล่นน้ำสงกรานต์ก็ต้องมีคนที่รู้ใจหรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงที่สนิทชิดเชื้อกันในการเล่นน้ำสงกรานต์แต่หากจะมองหาศิลปินสักคนที่อยู่ในดวงใจของ FC อยากจะเล่นน้ำสงกรานต์กับใครมากที่สุดถ้าเป็นน่อนเนี่ยน่อนก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกศิลปินหมอลำที่ อยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยสักคนหนึ่งนั่นก็ต้องเลือกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วละครับเพราะว่าน่อนเป็น FC แฟนคลับตัวยงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยและที่แน่ๆครับเพจดังก็ได้มีการสำรวจดัชนีความต้องการของผู้บริโภคของแฟนคลับ FC แวดวงการหมอลำนี่แหละครับในส่วนของเพจดังหมอลำสตอรี่เขาก็ได้มีการสำรวจทำโพลสำรวจขึ้นมาว่าอยากจะเล่นน้ำกับศิลปินคนใดมากที่สุดในวันช่วงเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นเบอร์หนึ่งก็คือยังคงครองความนิยมอันดับหนึ่งในเรื่องของการที่แฟนเพลงอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งคุณโอ๊ตโพสต์ไว้ในเพจหมอลำสตอรี่แบบนี้นะครับว่าโพลหมอลำสตอรี่ ครองความนิยมอันดับ1กว่า 50% จากคน 100 คนนะครับเฮ้ย100 คน 50% นี่ก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็บอกนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินที่แฟนเพลงอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบสัดส่วนกันเนี่ย100 คนคน 50 คนบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือคนที่แฟนคลับอยากเล่นน้ำมากที่สุดก็ถือว่าเป็นธรรมนะก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยอวยกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าแฟนคลับกว่า50 คนน่ะ 50% น่ะที่บอกว่าอยากเล่นน้ำสงกรานต์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่แน่นอนว่ารุ่นพี่ก็ตามมาติดๆเลยไม่ว่าจะเป็นพี่แอนอรดีเองก็ยังคงครองความนิยมเหมือนกันว่าแฟนคลับอยากเล่นน้ำด้วยมากกว่า 40% แล้วก็พี่ใหม่พัชรีนี่ก็อีกตัวแม่วงการหมอลำเลยเรียกได้ว่ากระแสของ3คนนี้ครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่แอนอรดีแล้วก็พี่ใหม่พัชรีเรียกได้ว่ายังคงครองความนิยมที่แฟนคลับ FC วงการหมอลำวงหมอลำหมู่รวมไปถึงวงหมอลำซิ่งวงหมอลำต่างๆที่ รู้จักกันในแวดวงหมอลำเนี่ยอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนั่นเองก็น่าจะ feel ก็น่าจะเป็นคนละแบบนะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ก็น่าจะเป็นแบบ หญิงไทยใจงามเรียบร้อยมีสัมมาคารวะพี่แอนอรดีก็หมอลำ taste ดีหมอลำที่แบบเอ้ยเรามี look สไตล์ในการแบบ luxury หมอลำ taste ดีส่วนพี่ใหม่พัชรีก็จะแบบหมอลำชาวร็อกหมอลำแบบสุดยอดสุดโต่งหน่อยนี่ก็ FC แฟนคลับก็จะแล้วแต่จะคนชอบไปต่างๆนานานะครับแต่ว่านั่นก็ต้องยอมรับแบบนี้ว่าชอบทั้ง3สไตล์นั่นแหละพี่แอนอรดีก็เล่นสนุกพี่ใหม่ก็เล่นสนุกส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนว่าก็เป็นหมอลำน้องใหม่ที่ก้าวเข้ามาวงการหมอลำหมู่ได้ค่อนข้างที่จะเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็มีความสามารถที่ เรียกได้ว่าจะขึ้นมาเทียบชั้นกับรุ่นพี่ที่เจนเวทีมาก่อนอย่างพี่บิวจิตรชริยาก็ entertain ค่อนข้างที่จะดีเมื่อคู่กับพี่ใหม่พัชรีแล้วก็โอ้โหเวทีกันแทบจะระเบิดกันเลยทีเดียวกับความมันส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นำทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทะลุทะลวงไปตามเวทีตามสถานที่ต่างๆอยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่าในช่วงวันที่ 13 14 15 เนี่ยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีงานเช่นกันซึ่งงานจะไปอยู่ในอำเภอไหนพ่อโจยมนินทร์ครับก็ได้โพสต์คิวงานไว้แบบนี้ครับว่าในช่วงวันที่ 13 14 15 วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคิวงานก็จะวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เลยแล้วกัน 12 แล้วก็ 13 เล่นน้ำสงกรานต์เลยนะก็อยู่ที่บ้านโคกจานคิวงานวันที่ 12 เมษายนนะครับก็อยู่ที่บ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเรียกได้ว่าวันที่ 12 น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะเล่นแล้วก็น่าจะได้เดินทางอยู่แถวๆบ้านของตนเองครับส่วนวันที่ 13 เมษายนอยู่บ้านโนนตำบลขามน้อยตำบลขามป้อม อำเภอวาปีประทุมจังหวัดมหาสารคามนั่นเองเรียกได้ว่าวันที่ 13 เมษายน 2568 นี้ก็น่าจะเป็นภาพที่ชินตาหรือไม่ที่พ่อโจยมนินทร์ก็พาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมถึงแม่นุชไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ใน ตระกูลนามวงศานั่นเองก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบความอบอุ่นจะกลับมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อีกอย่างแน่นอนส่วนวันที่ 14 เมษายน 2568 นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเล่นกันอยู่ที่บ้านวังเสมาตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับส่วนวันที่ 15 เมษายน 2568 สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเล่นกันอยู่ที่บ้านไผ่วัดบ้านไผ่ครับตำบลบ้านหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเรียกได้ว่า มหาสารคามครองความนิยมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือไม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับวาปีปทุมด้วย2วันติดเลย13กับ15เรียกได้ว่าต้องอิจฉาตาร้อนกับ FC มหาสารคามเลยเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเล่น จะแสดงอยู่ที่ จังหวัดสารคามอำเภอวาปีปทุมนั่นเองครับก็แสดงความยินดีกับพ่อแม่ FC ฝั่งมหาสารคามด้วยที่จะได้เล่นน้ำสงกรานต์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้านหน้าเวทีหรือไม่ก็ต้องรอติดตามบรรยากาศกันว่าบรรยากาศจะออกมาแบบไหนในเรื่องของวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้เรียกได้ว่าหลายๆคนก็เตรียมที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วใช่ไหมครับนั่นก็เช่นกันน่าจะกลับที่บ้านเกิดจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นแหละครับที่จะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไปเติมกำลังใจเช่นกันหลังจากที่เราสู้งานกันมาหลายเดือนหลายปีไม่ถึงหลายปีหรอกเพราะว่าก็กลับกันปีละครั้งนั่นแหละแต่ว่าก็คือเราสู้งานกันมาหนักหน่วงแล้วในวันสำคัญต่างๆปีใหม่ไทยปีใหม่1 มกราอย่างนี้หรือว่าปีใหม่ไทยสงกรานต์อย่างนี้เราก็อยากจะกลับไปกราบไปกอด พ่อพ่อแม่แม่ที่รออยู่ทางบ้านนั่นเองครับซึ่งก็แสดงความยินดีแล้วก็อีกหลายๆคนที่จะได้พบเจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะไปทำการแสดงที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับก็อยากให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนออกไปร่วมให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ตลอดไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่นอนอยากจะหยิบยกมาเล่าให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในเรื่องของศิลปินในดวงใจที่เราอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนั่นเองซึ่งนอนก็ถ้าเกิดว่าเลือกได้เลยนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่ขออยากจะสาดน้ำสักทีหนึ่งมันได้เอ็นดูนักอะไรประมาณนี้ก็แบบก็ไม่ให้ความเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนื่องจากก็สู้การสู้งานมาก็พอวันสงกรานต์เนี่ยอยากให้น้องรีแลกซ์ในเรื่องของการทำงานด้วยแล้วก็รักษาสุขภาพเพื่อที่จะ ขึ้นเวทีมอบความสุขให้พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับทั่วราชอาณาจักรกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงกันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี FC ภาคกลางก็อย่าลืมให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับหมอลำบุกภาคกลางกันอีกแล้วต้องจับตาว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงแฟนคลับจะมาให้กำลังใจมากน้อยแค่ไหน แต่เชื่อว่า FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะมีกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วก็สุพรรณบุรีก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ ท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะย้ำนะครับในเรื่องของการโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 พ่อพ่อแม่ FC อย่าลืมนะครับเข้าไปโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง KA 36 แล้วก็สาขา KA 3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนั่นเองครับโหวตได้ผ่านทั้ง 5 ช่องทาง แล้วก็เน้นหนักไปที่ SMS เลยครับขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุ่มโหวตไปที่ SMS เลยครับเหมือนกับปีที่ผ่านมาที่เราร่วมส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนั่นเองและหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับหนังคายอ้อก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ